เอาแล้วผมอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับกิจกรรมคลาสสิกของทางตัวเกม Roblox นั้นเพื่อน ซึ่งอัปเดตเนี้ยผมเมื่อคืนนะผมเมื่อคืนก่อนนอนเนี่ยผมไปดูมานะผมตอนแรกนะผมเขาอัปเดตมาตั้งแต่เที่ยงคืนละผมกะว่าจะมาอัดคลิปตอนเช้าพอดีนั้นเพื่อนแต่เมื่อกี้นะผมมีอัปเดตล่าสุดเข้ามาเพิ่มเติมอีกนั้นเพื่อนอ่ะเดี๋ยวผมพาเพื่อนไปดูในส่วนของที่เขาอัปเดตมาตอนเที่ยงคืนก่อนนะผมนี่เลยครับผมทวิตเตอร์นี้นั้นเพื่อน Roblox News นะผมอ่ะเนี่ยผมอัปเดตที่เขาอัปเดตมาตอนกลางคืนนั้นเพื่อนจะเป็นไอเทมทั้ง4ชิ้นนี้นั้นเพื่อนซึ่งเขาคาดการณ์ว่าอันนี้อาจจะเป็นไอเทมที่เกี่ยวกับกิจกรรมในอีเวนต์นี้นั่นเองนั้นเพื่อน4ชิ้นนี้เพื่อนๆก็ต้องรอติดตามกันนะผมว่าเขาจะใช่หรือเปล่านั้นเพื่อนเพราะจากที่ผมไปแปลมานั้นเพื่อนอันนี้เขาบอกว่าน่าจะมีเอฟเฟกต์ด้วยมั้งก็ดีนั้นเพื่อนถ้าเกิดดาบสีเขียวมีเอฟเฟกต์ผมบอกเลยโคตรเฟี้ยวนั้นเพื่อน4ชิ้นนี้ก็ภาวนาอย่าให้มันเป็น part เลยขอให้มันเป็นของปกตินั่นเองนั้นเพื่อนนี่เลยครับผมใครที่สนใจยังไงเนี่ยเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากลิงก์เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ทวิตเตอร์ของคนนี้ไว้ให้ข้างใต้ description นะผมแล้วก็ล่าสุดนะผมที่ผมไปเจอมานั้นเพื่อนนี่เลยครับผม retweet มาตอนตี 5เนี่ยขึ้นมาพอดีนะผมนี่เลยครับผมอัปเดตล่าสุดนะผมตอนตี 5พอดีนั่นเองนั้นเพื่อนนี่ตี 5 1 นาทีเห็นไหมนี่6 นาทีล่าสุดเลยผมเขาบอกว่าน่าจะมีกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งนั้นเพื่อนก็เหมือนเดิมนะผมรอบที่แล้วเนี่ยเป็นกิจกรรมของ The Hunt ที่เขาจะยิงปืนออกมาใช่ไหมแล้วเพื่อนๆจะได้รับหูฟังกันใช่ไหมแต่รอบนี้เพื่อนๆก็ต้องมารอติดตามกันนะผมว่าน่าจะเป็นอย่างเดียวกันนะผมอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นยิงพายออกมาเนี่ยแต่ของเนี่ยผมยังไม่แน่ใจว่าคือชิ้นไหนนั้นเพื่อนอันนี้ก็ต้องรออัปเดตกันล่วงหน้านั้นเพื่อนแล้วก็ผมอยากสอบถามเพื่อนๆนิดนึงว่าผมว่าอยากให้ผมทำคลิปหรือว่าเป็น stream นั้นเพื่อนเพราะใจของผมเนี่ยอยากเป็น live stream ไปเลยละกันนะผมตั้งแต่กิจกรรมมันมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะนั่ง live stream คลิปเดียวจบเลยละกันเพราะ map มันน่าจะไม่เยอะนั้นเพื่อนและกิจกรรมผมว่ารอบนี้น่าจะทำไม่นานมากนั้นเพื่อนถ้ามันทำไม่นานมากเนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะ live stream ไปเลยละกันนะผมทีเดียวเพราะผมขี้เกียจนั่งอัดคลิปนั่นเองหลักๆนั้นเพื่อนไม่ใช่อะไรครับผมขี้เกียจมานั่งตัดนั่งตัดนั้นเพื่อนนั่ง live stream เลยทีเดียวยาวๆดีกว่านะผมอ่ะใครที่มีความคิดเห็นยังไงอยากให้ผม live stream หรือให้ผมมานั่งทำคลิปเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นั้นเพื่อนแล้วก็กิจกรรมนี้นะผมเขามีเสื้ออีเวนต์มาแจกฟรีด้วยนั้นเพื่อนนี่เลยครับผมก็อัปเดตมาเมื่อกี้เหมือนกันนะผมเสื้อตัวนี้เลยอ่ะเนี่ยผมตัวนี้นะใครที่ยังไม่รับนั้นเพื่อนเดี๋ยวอันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนกันนั่นเองนั้นเพื่อนอันหน้าตาเสื้อก็จะเป็นอย่างนี้นะผมขออนุญาตเปิดดูสักนิดนึงเข้ามาปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆสามารถกดรับฟรีกันได้เลยผมเป็นเสื้อ VIP อย่างนี้นั้นเพื่อนก็สวยอยู่นะพูดไปเล่นของฟรีเพื่อนยังไงก็อย่าลืมมากดรับกันนะผมก็เป็นกิจกรรมอัปเดตเล็กๆน้อยๆนั้นเพื่อนซึ่งเพื่อนๆคนไหนนะผมที่อยากให้ผมทำคลิปหรือให้ผมมานั่ง live stream เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้เลยครับผมซึ่งเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามนะสามารถคอมเมนต์บอกผมมาได้เลยครับผมแล้ว EP หน้าผมจะพารับได้ต่อก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้านะจ๊ะ